เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวจะพาพี่เอ่อใบบัวนะคะ ไปล้างเนื้อล้างตัวก่อนเนาะอาบน้ำคลองก่อนนะคะ จะได้เอ่อทำความสะอาดร่างกายก่อนนะคะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มลดลงบ้างแล้วเนาะอาจจะมีเสียงรบกวนนะคะ ของทางโทรศัพท์บ้างนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ก็ วันนี้บรรยากาศดีนะคะ ลมเย็นสบายนะคะ บัวไม่ต้องรีบเดินลูก สาวเหยินก็ขนองหาพี่บัวอยู่ที่บ้านนะคะ สงสัยคิดว่าพี่บัวไปไหนเนาะ พาพี่บัวออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายกันคนละเชือกนะคะ เดี๋ยวพี่เหยินก็น่าจะออกกำลังกาย เอ่อ เหมือนกันนะคะ เปลี่ยนเอ่อ อิริยาบถบ้างนะคะ ให้เขาได้ออกกำลังกายนะคะ ก็เราจะเปิดร้านนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าท่านใดที่สะดวกแวะเข้ามานะคะ รับชมเข้ามาพูดคุยกับเรานะคะ ช่วงเวลานะคะ สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ จุดศูนย์ศูนย์ นนะคะ ของทุกวันเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดสะดวกนะคะ ก็แวะเข้ามาร่วมพูดคุยนะคะ มาสนุกสนานกันผ่านหน้าจอของเราได้นะคะ ทางช่อง YouTube เนาะ เพจของเราก็จะเป็นเพจช่องใบบัวช้างครอบครัวเช่นกันนะคะ เป็นชื่อเดียวกับชื่อช่องเราเลยนะคะ นี่ดูหางคุณบัวนะคะ เดินเร็วนะคะ ช่วงนี้นะคะ บัวเดี๋ยวแม่ไปก่อนนะ แม่รออยู่ข้างหน้า อ่า เดี๋ยวจะพาไปดูนาก่อนนะคะ น้ำเริ่มลดแล้ว ยายอย่าวิ่ง <laughs> ยายก็เห็นช้างนะ นี่ข้าวนะคะ ฝั่งนี้เป็นข้าวนะคะ อยู่ริมติดเอ่อหมู่บ้านเลยนะคะ ก็เป็นข้าวเอ่อ สิบห้าโอ้ยร้อยห้านะคะ ข้าวหนัก เนาะนู่นน้ำมูลนะคะ ไหลมาถึงแล้วนะคะ ก็ มาเรื่อยๆเลยนะคะ น้ำ ว่าลอยนี่
ไปได้ไปได้
หาหอย
ไปได้บ่
นี่น้อยเยอะแยะน้อย หาไปทางไหน
ย่างเรียนออกกำลังกาย
ยายเขาหาหอยอะไร หอยอะไรคะยาย
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่
อืม อันนี้หน่อยเราไป ไปอยู่สะ
เอาไปเลี้ยงบ่
ไปเลี้ยงแล้วตัวหน่อยจะนี่เนาะ
ไปบัวไปออกกำลังกายลูก ข้าวสวยมากๆนะคะปีนี้นะคะแต่ไม่รู้ว่าน้ำจะมาถึงหรือเปล่าหนุนน้ำนะคะสีฟ้าๆนั้นนะคะ ไม่ใช่ท้องฟ้านะคะแต่เป็นน้ำนะคะ เดี๋ยวพาพี่บัวไปดูกันว่าน้ำนะคะมาถึงตรงไหนแล้วนะคะ โอ้ข้าวออกรวงสวยมากๆเลยนะคะออกรวงสวยมากๆแต่จะรอดจากน้ำไหมเนาะนะคะ ต้องมาลุ้นกันนะคะ โอ้ยเสียดายมากเลยนะคะขอให้รอดทีนะคะภาวนา นี่ โอ้ย
เหนื่อยแล้วสาวบัวเหนื่อยแล้ว
สาวบัวเดินมาไกลนะคะเหนื่อยแล้วนู่น น้ำนะคะข้างหน้าก็จะเป็นน้ำนะคะ นี่น้ำมูลนะคะ ที่ไหลมาถึงเอ่อบ้านของเรานะคะ อันนี้เป็นบ้านตะกลางนะคะอันนี้เป็นพื้นที่บ้านตะกลางนะคะ โอ้น้ำท่วมข้าว นี่นะคะ ขนาดว่าจะรอดแล้วนะคะก็ยัง โอ้ นี่นะคะตรงนี้นะคะท่วมมาถึงนี่เลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี จ๋าพาบัวออกกำลังกายมาถึง เอ่อ ใกล้แม่น้ำเลยนะ นางหายใจแรงนะคะหอบแล้วนะคะดูข้าวนะคะ ที่ท่วมกับเอ่อน้ำเนาะ น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ อ๋อ เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ ชาวช้างด้วยนะ <laughs> แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับชาวนาทุกท่านด้วยนะคะ น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ อันนี้คือน้ำนะคะจากฝั่งน้ำมูลเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า ที่ไหลทะลักออกมานะคะข้ามไปอีกฝั่งทางนู้นเลยนะคะ ปีนี้มาหนักมากๆนะคะ บัว เป็นยังไงไปยืนตรงน้ำนู่นนะลูกไป โอ้นี่นะคะ น่าเสียดายมากเลยนะคะเนาะคุณพ่อคุณแม่จ๋าเพราะว่าข้าวออกรวงสวยงามมากๆนะคะ เสียหาย นี่คือความเสียหายของเอ่อ บรรยากาศณตอนนี้นะคะนี่คิดถึงพี่เหยินแล้ว เขาไม่เคยออกจากกันนะคะ พี่เหยินก็ร้องหาอยู่ที่บ้านนะคะ เอามาทีละสองเชือกไม่ได้นะคะ เข้าใจด้วยนะบัว
กลับมากลัวปลาลาบ
<laughs> อ่านี่ก็แม่ควานนะคะ พาพี่ใบบัวออกกำลังกายมาด้วยนะคะ พาคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ มาดูบรรยากาศเนาะน้ำท่วมนะคะ นาข้าวของเรานะคะ ก็คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ ร่วมคอมเมนต์ทักทายเข้ามาได้นะคะหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจนะคะแล้วก็นานๆช่วงนี้ก็คลิปอาจจะห่างหน่อยเนาะเพราะว่าเป็นช่วงนะคะ ที่เอ่อกำลังหาวัวหาหญ้านะคะ ให้กับเอ่อช้างแล้วก็วัวค่อนข้างยากเนื่องจากน้ำท่วมหลายพื้นที่นะคะเนาะก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยให้กำลังใจเอ่อช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องใบบัวช้างครอบครัวด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่บัวคิดถึงพี่เหยินแล้ว เดี๋ยว <laughs> น่าจะได้กลับนะคะเนาะอ่ะกลับเออเออโอ้ได้ยินคำว่ากลับอ่ะไปหาเหยินเด้อไปไปโอเคไปกลับบ้านเด้อลูกเด้อไปออกกำลังกายเดี๋ยวเราจะขออนุญาตนะคะ คุณพ่อคุณแม่ซีทุกท่านนะคะเนาะพามาชมบรรยากาศตรงนี้แล้วเราก็จะพาพี่ใบบัวกลับบ้านนะคะ ออกกำลังกายเนาะไม่ใช่ออกกำลังกายแค่ช้างนะคะ ตอนนี้แม่ควานก็เริ่มหอบแล้ว <laughs> ก็วันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ